สวัสดีครับผมทีวีฮาฟู วันนี้ผมรู้สึกว่าร่างกายผมกำลังอ้วนแล้วก็จะมีการแข่งมวยปล้ำเพราะฉะนั้นตัวผมเองจะต้องฝึกเพื่อเป็นนักกล้ามที่แข็งแกร่งที่สุดอึบนี่วิดพื้นโชว์ไปนี่แน่เราต้องแข็งแกร่งเราต้องเป็นแชมป์เราต้องเป็นแชมป์ยังไงการแข่งมวยปล้ำครั้งนี้ฮาฟูจะต้องหล่อที่สุดเลยนะฮาฟูเฮ้ยอึบวิดพื้นผมวิดวันแล้ววันเล่าแต่ในนี้ผมวิดแค่วันเดียวเท่านั้นเพราะความสามารถพิเศษของตัวผมคือ Healing Factor ทำให้ผมเริ่มมีกล้าม ว้าว <laughs> ฉันจะต้องเป็นแชมป์มวยปล้ำให้ได้เลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าฟู ฮาฟูกำลังบ้ากล้ามมากๆเลย <laughs> โอ้หนักทำไมยิ่งเล่นยิ่งเหมือนคิงคองนั่นนี่ทุบพื้นโชว์ไปนี่แน่ <laughs> นี่แน่โอ้พลังดัมเบล very good ฉันพร้อมที่จะเข้าสู้แล้วนะครับฮาฟู
โอ้โหตื่นเต้นสุดๆเลยนี่คือศึกฮาฤโหดของมวยปั้มที่มีตัว TV Man มาร่วมด้วยแล้วก็เราตัวศัตรูต่างๆนะครับเราจะเปิดตัวด้วยคนนี้ก่อนเลย เราขอเปิดตัวด้วย
มีมาแล้วมีมาแล้วยี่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  อ้า อ้ามาแล้วว้า
เอ๊ะเดี๋ยวนะเจ้าหมีแกมาได้ยังไงเนี่ยแกไม่ได้อยู่ในการแข่งขันนะเออดูคุณยายแกได้ดูสิเออ
แกมาได้ยังไงเนี่ยเจ้าหมีเนี่ยไม่ได้มีรายชื่อในการลงแข่งมวยปล้ำในครั้งนี้เนี่ยในบทก็ไม่มีมาได้ไงเนี่ยฮะ
ใครก็ได้เอาไปเก็บทีได้ไหมเนี่ย อ่า
ว่าแกฉันคือประธานฉันคือประธานเข้าใจไหมประธานมวยปั้มฉันคือวินแบ็กหมี
โอ้โหดู
รู้จักไหมว่าวินแบ็กหมีฮะฮะ
ดูกางเกงในเขาด้วย
เป็นนักมวยปั้มก็ต้องใส่กางเกงในเข้าใจเปล่านี่กางเกงในลายลูกหมีฉันคือแชมเปี้ยนเข้าใจไหมบนโลกใบนี้ไม่มีใครสู้ฉันได้บอกไว้ก่อนเลยยกเว้นไม่มีพิษ
นี่เจ้าหมีเอางี้มะเดี๋ยวถ้าเกิดใครชนะแล้วแกมอบรางวัลละกันนะโอเคหรือเปล่าอ่ะ
รางวัลทั้งหมดต้องเป็นของฉันใครจะชิงตำแหน่งมีก็มาเลยเต้นโชว์เลยระบำเท้าก่อโชว์เลยมา
โอ้ยโอ้ยคู่ต่อสู้ของเจ้าหมีนั่นก็คือไทแลนด์สตีฟออสตินนั่นเอง
มา ไม่ ไม่ไทยแลนด์สตีบอติไม่ไม่ลงเวทีแล้วไม่
เอาละครับเอาละครับตอน นี่เจ้าหมีหนีลงเวทีไปแล้วครับวิ่งวนรอบเวทีแล้วครับเจ้าหมีไม่ยอมสู้แล้วครับ วิ่งวนเป็นหนังอินเดียเลยเอาเจ้าหมียอมแพ้ไปแล้วครับกรรมการนับเร็วสิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งเจ๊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 งเจ้าหมีอา
อ่ะลืมเรื่องเมื่อกี้ไปซะเถอะแต่ว่าเรามาเข้าสู่การแข่งขันจริงๆกันดีกว่าว่าแต่คุณยาย กรรมการครั้งนี้เนี่ยเป็นใครเนี่ย
ขอบอกไว้ก่อนเลยว่ากรรมการพิเศษในค่ำคืนนี้นั่นก็คือ The Undertaker
โอ้โหมาแบบมาถึงสุดๆครับท่านผู้ชมดู ว้าว
อยากเกรงขาวจุดๆไปเลยแค่ได้ยินเสียงระฆังนี้ฉันก็ขนลุกหมดแล้ว
เออนั่นน่ะสิดีครับกรรมการของเราอ่ะ แมตช์แรกเนี่ยดุเดือดสุดๆนะครับตัวแรกเนี่ยที่จะเจอกันก็คือ TV Man นักกล้ามขอเปิดตัวเลย
โอ้
โอ้โหดู
มาแล้วครับ TV Man นักกล้ามโอ้โหเท่จุดๆไปเลยโอ้โหน่ากลัวมาก
ว้า ว โอ้โห
เออสวัสดีครับฟู
อ่ะแล้วตัวต่อไปคืออะไรอ่ะคุณยายแกรนดี้
คู่ต่อสู้ของเขาในค่ำคืนนี้นั่นก็คือไซเลนเฮดนักกล้าม
ว้าวไซเลนเฮดก็มาไปฝึกเป็นนักกล้ามตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยดูโอ้โหมีการโชว์ด้วย
โอ้ กล้ามถึกมาก โอ้
ดูมีการโชว์ด้วย
ยกดัมเบลโชว์ด้วยโอ้โห
โอ้ยกระโดด
บินสูงมากเลย
กระโดดโอ้โห กระโดดขึ้นเวทีแล้วเอาเลย
ไอ้เลยเลยเวทีเลยเวทีอาดูดูโอ้โห
โอ้ มาแล้วนี่ไง เอาล่ะศึกครั้งนี้มาดูกันเพื่อนๆคอมเมนต์กันได้นะระหว่าง TV Man นักกล้ามกับไซเลนเฮดนักกล้ามใครจะเป็นฝ่ายชนะเชียร์กันข้างล่างได้เลยอ่ะถ้าจะสู้กันแล้วก็สาม สอง หนึ่งเอาเลย โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอา
เอาแล้วเอาแล้วอุ้ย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 เอาเอาเอา
เอา <laughs> กรรมการล่วง
จับกรรมการกรรมการ
กรรมการล่วง
ทำไมกรรมการร่วงไปแล้วเนี่ย
โดนต่อยล่วงเลย ศึกครั้งนี้ก็คือไซเลนเฮดนักกล้ามเป็นฝ่ายชนะนะครับ
เขาอาจจะขี้โกงอ่ะก็ดูสิเนี่ยไอ้เจ้าชายเฮดเนี่ยมันถือดัมเบลอ่ะแล้วมันเอาดัมเบลเนี่ยไปตีใส่ TV Man กล้ามโตอ่ะถือว่าแพ้ฟาวนะเนี่ยแถมทำลายกรรมการด้วยเพราะฉะนั้น
นั่นน่ะสิแพ้ฟาว
ยาย แพ้ฟาวยายตัดสินไปเลยว่า ดี คิว อาร์
เอานั่นไง อย่ามายุ่งกับฉัน
เอ๊ะดิฉันขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะจากการแมตช์เมื่อกี้นะคะว่า TV Man เนี่ยสามารถเอาชนะเขาไปได้ยังไงคะเอาชนะไทเลนเฮดกล้ามโตเนี่ย
เออคืออย่างนี้นะครับฟู่ทำไมคุณสวยจังเลยครับฮับฟู่ ให้ตอบคำถามไม่ได้มาหลีสาวโว้ยไอ้เบื้อก
ให้ตอบคำถามไม่ได้มาหลีสาวโว้ยไอ้เบื้อก
อย่าชมฉันอย่างนี้สิคะฉันเขินเลยเธอก็หล่อมากเลยนะเนี่ย TV Man โอ้โหกล้ามบึกมากเลยอะขอจับหน่อยได้ไหมคะนี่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 
ได้เลยครับฮับฟู่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับคุณทีวีอีวิลครับเออแสบตามากเลยครับนี่แน่แสบตา
โอ้โห แน่นมาก
ฮับฟู่ ให้น้องๆทุกคนเรียกผมว่าฮับฟู่สุดหล่อนะครับ
โอเคค่ะเชิญรับชมคู่ต่อไปของรายการได้เลยค่ะ
อ่ะคุณยายคู่ต่อไปเนี่ยเป็นใครเนี่ย
คู่ต่อไปนะเนี่ยเป็นแมตช์พิเศษนั่นก็คือแมตช์ ที แอล ซี นั่นเองและแท็กทีม ที แอล ซี นั่นก็คือ Alphabet Law นั่นเองปะทะกับทีม Rainbow Face ชุดที่หนึ่ง
ว้าว
ตีกับบูนะครับอุ้ยเงยออกมาเย้
โอ้โหมาแล้ว โอ
อู้เท่มากเลยทีม
้
Alphabet Law วันเนี่ย
แล้วก็อีกคู่หนึ่ง
เออนี่ก็คือทีม Alphabet นั่นเองโอ้โหมีออกมาแล้วเท่สุดๆไปเลย
ตัว บี และตัว เอมาแล้วนะครับ
มาคู่กับ A นั่นเองนั่นก็คือ เอ บี นั่นเอง
โอ้โหน่าตื่นเต้นสุดๆ
โอ้โห เป็นคู่หูดูโอที่เท่ที่สุดไปเลยนะเนี่ย
มีบันไดตรงนี้นะครับสามารถขึ้นมาได้อ่า
มาแล้วค่ะ เอาละค่ะ
โอ้โห ว่าแกนดี้คุณยายแล้วอย่างนี้ไม่ผิดกฎเหรอเอาดัมเบลขึ้นมาเนี่ยฮะ
ไม่ผิดไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นแมตช์กติกาไม่มีการจับแพ้ฟาวยังไงด้า
อ๋อ นี่มีการ tag team ด้วยนะครับก็ให้คู่แรกปะทะกันก่อนแล้วใครไม่ไหวก็เปลี่ยนตัวได้นะครับนี่ อ่าอ่าถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลย เอิดเอิดเอาแล้วเอาแล้ว
เอาละครับตอนนี้นะครับอาเอเตะกรีบูกรีเตะกับตกเวทีกรรมการนับ
โอ้ โอ้ ตกเวทีไปแล้ว
สิบ
เอาเวทีข้าง้ล่างก็ปะทะกันอยู่
เกาเอาข้างล่างเอาบลูบลูบลูอย่าเพิ่งกันต่อยบลูบลูอาเลขึ้นเวเตะขึ้นเวทีมาแล้วครับอือเอาแล้วอู้มีการตั้งโต๊ะกันแล้วนะครับ
บลู บลูตี บลูบลูตีเอา โอ้ข้างล่างข้างล่างชุลมุนแล้วข้างล่างชุลมุนแล้ว
อือเอาแล้วครับเตะต่อแล้วโอ้โห
ปุ๊บโอ้โห โอ้
ตอนนี้ป้าไปที่การคนดูแล้วครับโอ้เอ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 าโอ้
เอาแล้วทำไงโอ้ยลุมกันแล้วตะลุมบอลแล้วไม่ไม่ tag team กันแล้วตอนนี้
เอาตะลุมบอลกันข้างล่างเวทีแล้วครับตอนนี้กรรมการเริ่มนับแล้วครับ
โอ้มีมียกดัมเบลโชว์ยกดัมเบลโชว์
โอ้
นี่ขึ้นขึ้นเวทีกันแล้ว
ตอนนี้กรรมการจะนับเวทีแล้วครับบีบีจะไปแล้วอ่ะ
ว้าวสิบ
อ่ะสิบเก้าแปด
เก้าแปด เจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
เอา อ้า
เรนโบว์เฟรนเป็นฝ่ายชนะนะครับโอ้โห
ใช่ครับเพราะว่าเอลฟาเบตรอเนี่ยเอ่อเทคเขาเอานั่นเองโดนเตะออกนอกสนาม
อืมสวัสดีเดอะร็อกเพื่อนเป็นไงบ้างสบายดีใช่ไหมนายอ่ะ
โอ้สวัสดีจอห์นซีนา You can't see me อ้าวเดี๋ยวนี้
อืม
มาเล่น The Fast and Furious แล้วเหรอนายเนี่ยฮะ
ใช่แล้วก็ดูรถฉันสิเท่ไหมล่ะ
โอ้ รถนายเหรอจะเท่ดูรถฉันก่อนนี่แม็กลาเล่นเจ็ดหกห้าเป็นไงล่ะสวยเท่กว่าของนายตั้งเยอะเลยนะเจ้าจอห์นซีนา
<laughs> อืมค่าตัวของฉันก่อนไม่ไม่สนเรื่องรถแล้วอือ
อู้ หน้าอย่างเจ้าเนี่ยไม่เหมาะที่จะเล่น Fast and Furious หรอกนะฉันจะบอกให้หน้าอย่างเจ้าเนี่ยควรจะไปเล่นนู่นน่ะ Peacemaker นู่นน่ะ
นี่พีทเมเกอร์ที่เป็นนักร้องใช่ไหมฮะ
โอ้โหโอ้โหจะเอาใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่แน่นี่คือ steel chair เก้าอี้โอ้
นายไม่รู้จักจอห์นซีน่าเหรอนี่แน่อย่าทำอย่างนี้กับฉันดิ
เออ โอ้ ข้าคือ The Rock แชมป์ตลอดกาลมหาชนนี่แน่
นี่แน่อุ้ย นี่แน่
นี่แน่เดี๋ยวเจอศอกมหาชนเอาเก้าอี้มหาชนไปก่อนเออ
นี่ เออ อยากกลับไปเล่นหนัง เรื่องเดิมเลยเออ
If you smell what the rock is cooking.
อืม ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทำลายเจ้าปีศาจ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทำลายเจ้าปีศาจ
อย่าอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทำลายเจ้าปีศาจ
ใครเรียกมาเนี่ย
อื้อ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 ไปดีกว่าวิว
อะไรเนี่ยคุณยายกรานี่เออช่างมันเถอะแต่ว่าคู่ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเด็ดสุดๆเลยนั่นก็คือ คาเมราแมนนักกล้าม
Oh my god.
โผล่มาเล
ออกมาเลยคาเมย่าแมนนักกล้ามโอ้โหมาแล้วโอ้
ย ว้า วมาอย่างเท่ดู
โห เท่สุดๆไปเลยโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเวทีจะพังไหมเนี่ยเจ้าจ่าจาปีโด
กล้ามอย่างกับเดอะฮักแน่ ดันเดอร์ซี อ่ะแล้วตัวต่อไปคือ
โอ้โห
สปีกเกอร์แมนนักกล้าม มาแล้
ออกมาแล วโอ้โห
ว
เบ่งกล้ามโชว์เป็นปูมาเลยครับสปีกเกอร์แมนนักกล้ามโอ้โห
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเดิน โอ้เดินดูเดินโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห อย่างเท่ มาดูซิว่า ระหว่างคาเมราแมนนักกล้ามนะครับกับสปีกเกอร์แมนนักกล้ามใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเพื่อนๆมาลองคอมเมนต์เชียร์กันได้นะอ่ะพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งลุยเลย
เอ้ยดูนี่เลยนี่โอ้โห
มาโอ้ ทีไปซ้าหนึ่งที
ทีมคาเมย่าโอ้ยสปริงเกอร์จีบคาเมย่ามาแล้วอื้อ
คาเมราเฮ้ย เอาเอาไปคืนเอาคืนเอาคืนโอ้ย
ยายอื้อมึงเบ่งกล้ามโชว์ด้วยอู้
อุ้ย เบรกกล้ามโชว์
อุ้ยชกชกไปทีหนึ่งอื้อนี่นะเบ่งกล้ามโชว์โอ้ยโดนจอก
เบรกกล้ามโชว์ อุ้ยเบรกกล้ามโชว์อีกแล้ว เตะเตะลงเวที
โชว์ ตกเวทีไปแล้วเตะโชว์อีกทีหนึ่งโอ้โหทุบทุบทุบทำไม
ฮุบโว้ ว เอาไงอุ้ยทุบทุบ ทุบโชว์
โอ้คาเมย่า โชว์
โอ้ยมีเตะมีเตะทุบโอ้ยังไงเอาเรียบร้อย สปีกเกอร์แมนนักกล้ามเป็นฝ่ายชนะนะครับโอ้
สุดยอดจริงๆเลยเจ้าหัวลำโพงนักกล้ามเนี่ย
งั้นเอาคู่ชิงแชมป์มาเลยมะ TV Man มาเลยมะเออ
เออเออเออเพราะว่า TV Man ก็ชนะฟาวมาจากยองเมื่อกี้เพราะฉะนั้น TV Man กล้ามโตมาปะทะ
มาเลย TV Man นักกล้าม
เอาเลยครับโอ้
มาแล้ว โอ้โหดี
นี่นะครับจะเป็นนักล้างตานะครับระหว่าง TV Man นักกล้ามเจอกับสปีกเกอร์แมนกล้ามโต
มันต้องชนะฟู
เอาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูท่าดูท่าสู้กันแล้ว โอ้ ยเอาแล้วโชว์โชว์ดัมเบลเอาเรียบร้อย
อ้าว TV Man นักกล้าม แพ้ราบคาบไปเรียบร้อยแล้ว
อะไรเนี่ยสปีกเกอร์แมนเป็นฝ่ายชนะเหรอเนี่ยสปีกเกอร์นักกล้ามดู
ช่วยด้วยไม่ ไม่ ไม่ อย่าทำให้วินแบทหนี ไม่ ช่วยยายด้วยช่วยยายด้วยยายก็กลัวเหมือนกันไม่ ไม่เอาไม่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 เอาอย่าไปยุ่งกับฉันอย่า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 
จริงเลย
อย่าทำยาย
นี่จุกเหรอนี่จุกเหรอ
อ่า นี่มันอะไรกันเนี่ยเวทีปั่นป่วนไปหมดแล้ว
วายวายวาย
โอ้ยโอ้ยมันเข้าละเอ้ย